วันนี้นำรถเบนซ์จากศูนย์เบนซ์ออโต้โพลิส ไปเคลือบสี ที่ร้านเคลือบสีในตัวเมืองนะครับ เพื่อรอจัดส่งลูกค้าวันพรุ่งนี้ รถอาจจะเลอะๆนิดนึงครับผม ลุยงานเยอะ พิถีพิถันเต็มที่ระมัดระวังเต็มที่นะครับ กับลูกค้า ทุกท่าน กับรถทุกรุ่นทุกคัน ที่ทางเราได้บริการ อีกไม่นานเปิดตัวคันใหม่นะครับ เพื่อการบริการ ที่ยอดเยี่ยม และดียิ่งยิ่งขึ้นไป โดยเพื่อความปลอดภัยอันสูงสุดของรถท่านลูกค้าครับผม วันนี้แก่นนครรถยก ยินดีบริการท่านลูกค้านะครับ